สวัสดีค่ะ มาดูนกนี่ค่ะ ยายอิ้ดมาอยู่ที่ทะเลนี่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ โอ้ นี่ค่ะ ทะเลอีกที่หนึ่งนะคะ ยายอิ้ดก็จำชื่อไม่ได้มาดูค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยค่ะนี่ อันนี้เป็น สถานที่ เอ่อ บ้านพักร้อนนะคะ พี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าสวยมากเลยค่ะนี่ ป๊าดนี่นก หงส์ค่ะ หงส์ ว่ายน้ำอยู่นะหงส์ หงส์ว่ายน้ำอยู่ค่ะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะนี่ ป๊าด นี่ค่ะ เงียบสงัดเลยค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ยสวยค่ะ อืม ป๊าด สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ